คลิปนี้กบเล่นหลานจะมาปกป้องส้วมทองสุดล้ำค่าจาก Skibidi Toilet สุดน่ากลัว
คิดจะมาขโมยส้วมทองพวกเรากันหรือไม่มีทางหรอกเว้ย
กบเลี่ยนหลามจะสามารถปกป้องส้วมทองได้หรือไม่ไปรับชมกันได้เลย
พวกแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาปกป้องส้วมทองจาก Skibidi Toilet สุดน่ากลัวกันนะ
เย
เย้
้
คือพอดีส้วมทองนี้นะพวกนายนะมันมีค่ามากเลยนะเว้ยสามารถเอาไปขายร้านทองได้ไงพวก Skibidi เลยจะขโมยไปขายเว้ย
นี่ Skibidi ต้องการเงินด้วยเหรอเนี่ย
ช่วงนี้ขัดสนหรอ
Skibidi ยาจกนะครับ
ฉันรู้แล้วว่าทำไมพวกเราต้องปกป้องเพราะพวกเราจะเอาไปขายเหมือนกันใช่ไหมเจ้าเกิบ
ใช่พวกเราก็ขโมยมาอีกทีเนี่ยแหละ
เฮ้ย เราก็ไปต่างกับ Skibidi อะดิ
ต่างดีวะตรงที่เราหน้าตาดีกว่าไง
ว้าย อ๋อต่างแค่นี้แต่การกระทำไม่ต่างกันเลย
แล้วนายจะเอาไหมนะฮะ
เอาด้วยเอาด้วยฉันอยากได้
ก็อย่าพูดมาก
ใช่ใช่อย่าพูดมากเลยเอเลี่ยนพวกเราต้องปกป้องนะเว้ย
ว่าแต่เราต้องไปปกป้องที่ไหนเนี่ย
นั่นเลยนะรอไปดูแล้วกันนะเอเลียน
รอเลยรอเลย
แต่ตอนนี้ขอซักผ้าก่อนนะ
ชุดฉันไม่ได้ซักมาหลายเดือนเร็ว
และตอนนี้ทุกคนครับเรามาอยู่ในแมปนี้แล้วนะนี่จะเห็นไหมเนี่ยเรามีส้วมทองตรงนี้แล้วพวกเราก็เป็น Cameraman นะเว้ย
โอ้
นี่ ก็คือพวกส้วมนะทุกคนครับมันจะมาเป็น wave ๆนะเว้ยพวกไหนนะนี่แล้วก็ยิงมันไปเรื่อยๆนะเว้ยนี่ยิงแบบนี้เลย
โอ้ยอย่าเข้ามาจะส้วมอย่าเข้ามา
โอ้ยระวังอย่าให้โดนเสื้อนะเดี๋ยวเหม็น
นี่ทุกคนมายิงเลยดูดีมันจะมาขโมยแล้วก็มีปืนใหม่ให้เราได้ใช้เรื่อยๆเลยนะครับ
ที่เราทำก็คือต้องยิงเจ้าส้วมไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่ะเจ้ากบ
ยิงไปเรื่อยๆนะไม่แน่ใจว่ามีกี่ wave แต่ว่าดูๆแล้วเหมือนเขาจะมี100 wave ให้เราได้ยิงไปเรื่อยๆ
โอ้
อย่างเยอะเลย
เยอะจริงอ๋อแล้วเราจะกันไหวไหมเนี่ย3 คน
ต้องไหวสิวะเราเก่งขนาดนี้โอเดี๋ยวแป๊บนึงใครปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้นี่
เฮ้ยดูคนละฝั่งดิ
โอ้ยก็มันมีสี่ฝั่งนี่นะ
นายก็ดูเหมาสองไปเลยฉลาม
ในเก่งสุด แต่ว่าพวกเราตัวแบบว่าเหมือนกันเลยดูไม่ออกเลยเนี่ยเอาจริง
อ๋อมองยาก
ใช่ แถมไม่มีชื่อบอกด้วยเนี่ย
นี่ทุกคนครับหลอดเลือดส้วมเรานี่เหลือ94เลยนะ
อุ้ยทองลดราคาแล้ว
ทองคุณภาพเสื่อมเพราะว่าพวก Skibidi มันขโมยไปส่วนหนึ่งแล้วยิงไปเลย
ไอ้โดนกัดไปแล้ว
นี่
โอ้ยสงสัยต้องใช้สารของ Skibidi มาแปะให้เป็นสีทองเหมือนเดิมนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเยอะมาก
ว้ายเฮ้ย
อะไรเนี่ย
อ้อ
ช่วยยิงทีช่วยยิงทีมันกินทองแล้ว
ยิงเยอะๆเลย
อย่าเข้ามานะโว้ย
นี่โหดูดีกองทัพ Skibidi Toilet
อุ้ย
ไม่ไหวแล้วพวกนายขอดูของเติมซิพวกนายยิงไปก่อนนะ
โอเคฉันยิงรอให้
เอานิวเคลียร์เลยเจ้ากบ
นี่ทุกคนครับในนี้มี minigun มีพวกนี้โอ้โหมีเป็น rocket launcher อะไรพวกนี้หรอโอ้ยปืน
โอ้ยฉลามช่วยยิงหน่อยสิ
โอ้ยโคตรเยอะเลยโอ้ยฉันก็ยิงอยู่ในเอเลี่ยน
โอ้ย โอ้โห นี่เดี๋ยวรีบเติมนะทุกคนครับเดี๋ยวเติมปืนนี้เป็นปืน rocket นี้น่าจะดีเหมือน RPG นะครับผม
โอ้ยรู้สึกว่าผ่าน wave ไปเนี่ยส้วมเราจะรีเลือดนิดนึงด้วยนะเว้ย
อ๋อสวัสดี
โอ้จะบอกนะว่านี่คือหัวหน้า wave 10ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ wave 10แล้วยิงไปเลยแม่
โอ้
นี่แน่ยิงอ่ะ
ยยิงเข้าฟันในฟันหลอไปเลยนี่แน่
ยิงไปตบตบตบดำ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 ดูเลนอื่นด้วยเลนอื่นมาไหมโอ้มีมาอยู่
โอ้พวกนายช่วยยิงหน่อยดีช่วยยิงหน่อย
โอ้ยก็ช่วยยิงกันอยู่นี่
ยิงไปเลยทุกคนครับเรียบร้อยโหสุด
นี่ไง
โอ้โห โอ้ยได้ปืนเหมือนเลเซอร์มาด้วยอ่ะ
เออทำไมฉันได้ปืนเยอะจังเลยเมื่อกี้
อะไรทุกคนแล้วจะว่าไปใน RPG นั้นใช้ได้ยังนี่เอ๊ะ
โอ้ยตัวใหญ่มาเยอะเลย
ว้าว
โอ้โหนอโอ้โหตัวเรื่อย
โอ้ยเปลี่ยนปืนขึ้นบ่อยยิงไม่สะดวกเลยดิ
ว้าวว้าว
ปืนมาบ่อยมากโหจะมาเลยเยอะแยะขนาดนี้ปืน
โอ้ยเจ้ากบนายลองออกเข้าใหม่ไหมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวอาจจะลองออกเข้าใหม่ดูนะทุกคนครับเพราะว่าตอนนี้ปืนที่ผมซื้อมามันไม่มีให้ใช้นะครับ
ต้องเอามาให้ได้นะเว้ยอุตส่าห์เสียตังค์ไปแล้ว
ใช่
เฮ้ย อย่าให้มันขโมยส้วมของเราไปได้นะเว้ย
เออ
ถ้ามันมี100 wave จริงนะเราก็ยังเหลืออีกยาวไกลนะทุกคนต้องยิงไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้แค่12 wave เอง
โอ้ยแต่แค่12ก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ย
จริงหรือเราไปเล่น public ดีจะได้มีคนเยอะๆ
เออจะได้ช่วยกันอะไรเงี้ย
เฮ้ยฉันเห็นด้วยเลยเว้ย
เออ
นั่นแหละแต่ต้องดูก่อนว่าเราไหวกันไหมโอ้เราสามารถแปลงร่างเป็นพวกนี้ได้ด้วยเนี่ยลองดูร่างดีมีอะไรบ้างโอ้เยอะแยะหมดเลยทุกคนต้องรีบดู
เฮ้ยมันฉันจะถูกลุมกัดเลยอ่ะ
ให้ฉันได้มีโอกาสซื้อของหน่อยได้ไหมนี่
อ๋อ
ยิงไม่ทันเล
เออโดนกินส้วมไปแล้ว
ย
โอ้ไม่แน่ส้วมทองอดทนนะเว้ยเดี๋ยวเสร็จจากศึกนี้เดี๋ยวจะไปขายร้านทองแล้ว
มูลค่าทองตกลง
อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมแปลงร่างตัวนี้ละกันที่ดีทีวีแมนนะครับเราจะซื้อตรงไหนดี
โอ้โห
กดเบรกเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้เมนูมันซ้อนกันแบบนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวลองกดตรงนี้ดูอ๋อสามารถซื้อได้99โลสบาก
ว้าว
เฮ้ยทำไมปืนล่าสุดมันกากจังเลยเนี่ยยิงได้ทีละนัดเองอ่ะ
โอเคจะซื้อแล้วทุกคนแล้วตอนนี้โอ้โหดื้อ
ใช่ โอ้ แปลงร่างเป็น Cameraman
ว้าว ตอนนี้คือใช้เป็นทีวีแมนแบบว่ามีหลายหัวด้วยนะเท่จริง
โอ้ยฉันเคยเห็นในซีรีส์อ่ะทีวีแมนมันยิงเลเซอร์ได้ด้วยสีม่วงๆอ่ะเอ้ยฉันตายอ่ะ
โอ้ยอย่าล้ม ฉันล้มอ่ะ
แอลเราตายแอลตายได้ด้วยอ่ะ
เอาเราตายกันแล้ว
แอล
ร่างจะกบกากมากเลยอ่ะแปลงปุ๊บตายปั๊บ
คือแรงพวกนี้น่าจะเป็นแค่ความที่นะน่าจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก
<laughs> สวมเราถูกแทะเต็มเลย
แอลเราเกิดไหมแอล
อ้าว
อ้าว
เอาฟื้นแล้ว
ว่ามันมีฟืนอ๋อ
อย่า
สู้ต่อเลย
มันเหมือนแค่สลบหรือเปล่านะทุกคนประมาณนั้นโอ้แล้วส้วมทองแล้วตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วพวกนายดูสี่เหลือ 4% 3% 2% 1%
อ่า
Oh my god เรารอดถึงแค่ wave 15เท่านั้นเองนะ
แถมได้ตังค์มา300เอง
เออได้มาน้อยมากๆเลย
อ๋อเดี๋ยวพวกนายตรงนี้เราอัปเกรดปืนได้
โอ้โห
อ๋อนี่ไงใช้เงินได้อัปเกรดไปเลยทุกคนแบบนี้แล้วก็มายิงต่อเลยปืนนี้
โอ้
ฉันว่าแค่พวกเราไม่ไหวจริงๆนั่นเนี่ยเจ้ากบ
ใช่
อาจจะต้องแบบไปเล่น public นะทุกคนคะเพื่อจะได้มีคนช่วยเรายิงนะคะเพราะตอนนี้ผมไม่มีเวลาซื้อของอะไรเลย
เวลาจะหายใจยังไม่มีเลยเนี่ย
งั้นเราออกเข้าใหม่แล้วไปเล่น public กันไหม
ไปกันเลย
เออไปกันเลยดีกว่า
ไปให้คนอื่นช่วยยิงด้วยดีกว่าทุกคนไปดูกันเลยอยากจะใช้ปืนนี้ขอเถอะขอใช้เถอะอะไรมันใช้ตรงไหนว่าปืนนี้เนี่ย
ซื้อแล้วไม่ได้ใช้โคตรสวยเลยอ่ะ
เออใช้ไม่ได้เลย
ทุกคนหรือว่าต้องมาดูตรงนี้ในป้ายนี้มันจะเสียเงินฟรีนะครับเนี่ยเดี๋ยวใช้ร่างนี้มันเดินมันเท่ดีทุกคนครับดูสิโหหล่อเท่ทีวีแมนไว้
ไอ้ทีวีแมนโดนจิกอยู่
พวกนาย
อะไรอ่ะ
เหมือนมันจะมีให้ใช้แล้ว
โอ้
เฮ้ย
ยิงเลย
โอเคมันหนึ่งมาศูนย์กระสุนเยอะโอเค
อ้าว
นี่ดู
โอ้ฉันก็รอดู
โอ้ย
โอ้
นี่นะ
โอ้ยมีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยอ่ะ
แต่มันก็ดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะอันนี้นี่ถ้าใช้ยิงตอนมันรวมหมูน่าจะคุ้มอยู่นะครับโอ้แล้วเดี๋ยวนะเราสามารถใช้ UFO ยานเอเลี่ยนในการจับพวก Skibidi Toilet ได้ด้วยแหละ
โอ้มีด้วยอ่ะ
กดซื้ออ้าว item นี้ยังไม่ขายครับบอก
เอาโอ้โหมาให้ความหวังแล้วจากไป
ยังไม่ขายแต่ตั้งราคาโชว์ซะงั้น
โอเคพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยพวกนายนี่ชนกันนี่มันจะมีอันนึงน่าสนใจมากเป็นส้วม OP Devil ลองดูไหม
โอ้โหส้วมปีศาจกันเหรอเนี่ย
ลองซื้อเลยทุกคนครับอันนี้ไง349 Robux ดูซิว่าจะเป็นยังไง
เอาไปเลย
แล้วเราสามารถใช้ได้เลยไหมส้วม OP มันอยู่ตรงนี้
เป็นไงบ้างอ่ะเจ้ากบ
ไหนอะตะกบอะ
ไหนวะโอ้โหเดี๋ยวมายิงพวกนี้ก่อน
อ๋อตัวมันเริ่มลายอะ
โอ้
ว้ายไอ้มันบุกมาถึงนี่เลยเนี่ย
ว้ายมาจากไหนเนี่ย
ฉันจะเรียกไอ้ที่ฉันซื้อมายังไงนี่
ไอ้อย่าบอกนะว่าต้องออกเข้าใหม่อีกอ่ะ
ไม่รู้ไง เอาล่ะทุกคนของฉันคือมันมีขึ้นเลยนะลองกดดูสิอ๋อเป็นแบบนี้พวกนาย
ว้ายโอ้ยรวมร่างกันเลยอะเนี่ย
ไป เออ
มันพังตัว
เอ้าแล้วมีสองร่างในตัวเดียว
ใช่ลองดูที่ทำอะไรได้สามารถที่จะแบบสร้างความน่ากลัวได้ไหม อะไรนี่
ไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากแฟชั่นมั้งเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยมันถือเหมือนเป็นอาวุธหนึ่งเลยแล้วมันใช้อะไรมันมี skill ไหม ขอลองยิงดูมันยิงไม่ได้นะทุกคนคะมันได้แค่ถืออ้าว
อ้าว
อ้าวสุดแล้ว
กดปุ่มนู่นนี่นั่นก็ไม่มีปุ่ม R ปุ่มอะไรนี่ไม่มีเลยกดชิป
ไอ้นี่เขาขายเปลือกให้เราหรือไงเนี่ย
เออไม่เห็นทำอะไรได้เลยอ่ะ
อ๋ออย่าบอกนะว่ามันแค่เป็นตัวนี้อะไรแบบนี้คือแบบเหมือนแค่แปลงร่างเป็นส้วมไหม
ไอ้โคตรไรประโยชน์เลยโว้ย
เออไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ
ทุกคนครับใครที่รู้ว่าทำยังไงบอกทีนะและประเด็นคือตอนแปลงเป็นส้วมไหมเราจะไม่สามารถหยิบปืนมายิงได้นะเว้ยพอหยิบมาไอ้ส้วมก็จะหาย
โอ้ยฉันว่าในทิ้งส้วมนั้นไปเถอะส้วมปีศาจนะ
เอออะไรประโยชน์มากๆเลยอ่ะ
โหฉันละสิง
หยิบปืนแล้วมาสู้ดีกว่าจะเกิบ โอ้โหเต็มหน้า
นี่ทุกคนครับส้วมตัวใหญ่นี้ผมใช้ RPG ยิงมันเลย rocket launcher นี่ นี่มาเลย
โอ้ส้วมกระโดดอะ
นี่เลย นี่มาเลย
โอ้ยส้วมโดด
RPG ฉันดูไม่แรงเลยอะ
<laughs> โชว์ความน่ากลัวกลัวไหมกล้ามาไหมกล้ามาไหมกล้าเหมือนเดิมโอเค
โอ้ยทำไมปืน RPG มันเด้งจังเลยเนี่ย
เออมันสายมากเลยอะ
โอ้ยยิงทีนี่จอเขย่าเลยอ่ะ
นั่นแหละทุกคนครับก็คือเกมนี้ก็คือยิงไปเรื่อยๆมีแค่นี้แหละ
ยิงเข้าไป
เล่นง่ายดีจริงๆเลยอะเนี่ย
รู้สึกว่าจะเล่นง่ายแล้วก็เบื่อเร็วด้วย
เออง่วงนอนแล้วเนี่ยยืนยิงอยู่อย่างเดียวเลย
โอ้ยข้างบนอีกแล้วข้างบนอีกแล้ว
ว้าว
ยิงเลยยิงเลย
ยิงไปเลย
โอ้ส้วมเทวดาเหรอ
ไอ้ส้วมทอง
ส้วมทองมาขโมยทองนี่น่าจะเป็นทองปลอมนะฉันว่านะ
เออทองเหลืองแน่ๆ
นี่ใครจะมาเอาส้วมแท้ไปได้เราราคาตั้งแพง
เออ
เออ นี่ยิงไปเลยนะทุกคนหัวปรีหัวปรีเออ
ตอนนี้จะใช้ปืนของเลเวล23อยู่เป็นปืนเนี่ย
ไหนไหนตัวไหนนี่
นี่ตัวนี้
เออนายตัวไหนเนี่ย
อ๋อตัวที่กระโดดเนี่ยดูซิโอ้
อ๋อกระโดดอยู่
เนี่ย
ปืนเหลืองนะทุกคนปืนทองไม่ได้ทองเทไหม
ทองคำเปลว
วาย
โอ้ยปืนนี้ดีมากเลยอ่ะยิงค้างได้แถมตรงด้วย
เราก็ต้องยิงให้มันแบบให้มากที่สุดนะครับต้องมาดูกันว่าหลังๆมันจะมากี่ตัวแล้วก็จะมีตัวอะไรมาบ้างนะ
โอ้ยฉันรู้สึกเหมือนพวกเราจะทนอยู่ได้ถึงเวฟ100เลยนะเนี่ย
เออถ้าคนเยอะขนาดนี้
เอออาจจะเป็นไปได้นะพวกนายไอ้ดูดิพวกนายตอนนี้มีตัวแบบยมทูตที่ฉันถือด้วยเว้ย
โอ้ยนายก็ถือสู้เลยเจ้ากบ
เออนายถือสู้ดิ
เออในลองถือโซ่ดิมันจะโจมตีฉันไหมแบบเพื่อนกันอะไรแบบนี้อ่ะเพื่อนมาดีเราเพื่อนกันนะเว้ยอ่ะทำอะไรฉันไหม
เฮ้ยวิ่งไปหาเขาเลย
โอ้โห เดินเหมือนฉันไม่มีตัวตนอ๋อโอ้โหแล้วล่วงเลย
อ้าว
เอา
โอ้ยนายโดนจนล้มเลยอะเนี่ย
โอ้โหฉันเป็นหัวหน้าในกลุ่มนี้นะเว้ยโจมตีซะไม่เหลือสภาพ อ่ะทำไมอยู่ๆเราเริ่มเว็บใหม่วะเนี่ย
เออนั่นดิ
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้เวฟ45แท้ๆ
เออ
เอางงทุกคนผมกำลังเลือกดู skin อยู่นะครับแล้วอยู่ๆมันก็เริ่มใหม่เลยอะไรวะสรุปมันมีกี่ wave เนี่ย
กี่เวฟไม่รู้แต่เบื่อแล้ว
เออฉันเบื่อมากๆเลยอ่ะ
เออเบื่อว่ะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะซื้อไอ้นี่โชว์ทุกคนแล้วก็ไปเลยไหม <laughs> ผมจะลองซื้อตัวนี้แล้วกันเห็นลิงมันน่าซื้อมานะทุกคนมีความรู้สึกอยากใช้ลิงนะครับ
<laughs>
โอ้ยนายอยากเป็นลิงเจี๊ยกเจี๊ยกกันแล้วเนี่ย
เออไม่อยากเป็นกบแล้วอ่ะ
นี่อ๋อเดี๋ยวมาซื้อแบบเป็นเซตตัวเลยนะได้3ตัวมา149เลยสบายไง
โอ้ยไหนไหนไหน
โอ้โห
วะ
นี่เลย <laughs> ไม่เป็นแล้ว Cameraman TV Man มันไม่เท่เป็นนี่ดีกว่าเท่กว่าเยอะ
อ๋อหวัดดี
โอ้ยมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์
เออ
เออนี่มาอมตัวนี้
โอ้
ว้าย
โอ้
โอ้แล้วดูขาพวกนายดูขาฉัน
โอ้ยเหมือนนายขี่ส้วมเลยอ่ะเหมือนขี่รถเลยอ่ะ
เออนายนั่งอยู่อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมมันมีคำว่า missile กับ ammo ขึ้นตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เอ้ยนายยิงได้อ่ะ
เออทำไมมันมียิงได้อ๋อเดี๋ยว
โอ
โอ้ย
้
มันไม่ได้ไรประโยชน์กันเหรอเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเล่นตั้งนานเพิ่งรู้มันสามารถโจมตีได้ทำไมก่อนหน้านี้มันทำไม่ได้อ่ะโอ้แต่มันสั่นมากเลยนะคะมันเลือกที่จะเป็น missile หรือจะเป็นปืนก็ได้นะพวกนายเดี๋ยวลองดู
ว้า
โอ้โห
missile
ว ไหนดูบิ๊กไซ
นี่ทุกคน missile ก็เป็นแบบนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อนี่มันไม่ได้ไรประโยชน์นี่แหว่า
โอ้ เออแต่มันมีประโยชน์ตอนสุดท้ายอ่ะ
เออ เพราะก่อนหน้านี้เหมือนมันจะไม่มีไอ้พวก missile กับ ammo ให้กดนะ
ฉันว่าน่าจะเป็นที่ character จริงๆด้วยนะนายลองเปลี่ยนเป็นตัวเดิมไหมเจ้ากบ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นตัว TV Man นี่แล้วก็ลองใช้ถือส้วมดูจริงด้วยมันไม่มีว่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
เนี่ยฉันดูจากขาตอนเนี้ยนายกำลังถือไม่ได้ขี่มันน่ะ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้ถือดูอ้าว
อ้าว
กลับมาใช้ไม่ได้เหมือนเดิม
แล้วก่อนหน้านี้นายทำไงเนี่ย
ก็กดใส่เฉยๆไง
อุปกรณ์ที่ใช้ได้ตามดวงกันเหรอเนี่ย
อยู่ที่อารมณ์เป็นตัวนี้หรือเปล่ามันจะยิงหรือเปล่าโอเคทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะไอไปถึงเว็บไหนไม่ต้องสนใจแล้วทุกคนครับเอาเป็นว่ามันน่าเบื่อแล้วนะครับตอนนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ไปกันดีกว่าพวกเราไม่อยากอยู่แล้วอ่ะเม Skibidi
ไปกันเลยทองนี่จะช่างมันเถอะมันขโมยไปเถอะมา
เราปล่อยทิ้งไปเลย
ไม่เอาแล้วเว้ยไม่ปกป้องแล้ว
กลับเข้าสู่ป่าดีกว่านะคะไม่อยู่แล้ว